ถ้ากรณีต้องการลบโฟลเดอร์นะครับที่เราสร้างขึ้น ทำยังไงนะครับ ก็เข้าไปที่ไดรฟ์นะครับ เช่นเราจะลบที่เราสร้างขึ้น โฟลเดอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด วิบูลย์นะครับ ก็คลิกที่เครื่องหมายสามจุดนะครับ แล้วก็ เลื่อนนะครับ เจอคำว่าลบนะ คลิก นะครับ เห็นไหม โฟลเดอร์เราก็จะถูกลบไปนะครับ แต่จริงๆไม่ได้ลบไปจริงๆนะครับ เราเข้าไปดูที่ ถังขยะ เห็นไหมยังอยู่นะครับ ถ้าเราต้องการ กลับคืนเหมือน Windows เราก็กู้คืนนะครับ กู้คืนนะครับ เราก็กลับไปดู ออกจากถังขยะแล้วก็กลับมาข้อมูลก็กลับมาด้วยนะครับ แต่ต้องการลบแบบถาวรนะครับ ลบไปแล้วนะครับ เราตามไปที่ถังขยะ เราก็ไปกดที่ ลบถาวรนะครับ มันก็จะไปหมดนะครับ ลบถาวรนะครับ ทีนี้ต้องการลบ ที่อยู่ถังขยะด้วยนะครับ เราก็ค่อยๆคลิก คลิกเบาๆนะฮะ ตามรายการให้ได้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาเครื่องหมายที่นี่นะครับ สามจุด ก็ลบแบบถาวรนะครับ ก็จะโดนลบทั้งหมด เขาก็ถามเพื่อความแน่ใจอีกนะครับ เราก็กดยืนยันนะครับ ก็จะทำให้ข้อมูลเรามีพื้นที่มากขึ้นนะ ถ้าเราลบไอ้ ไอ้ถังขยะไปนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ จบ วิธีการลบ ไฟล์ลบโฟลเดอร์นะครับ ที่อยู่ใน ไดรฟ์นะครับ